สวัสดีค่ะ ลูกๆ วันนี้คุณครูมาคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูสุนีมีภารกิจนะคะ วันนี้คุณครูจะพาลูกๆไปโรงเรียนนะคะ ก็คือไปเรียนรู้กันในหน่วยสุดท้ายของเทอมนี้ก็คือหน่วยที่ 6 เรื่องไปโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่นักเด็กอย่างเดียวที่อยากจะไปโรงเรียน ลูกช้างก็มีโรงเรียนด้วย แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ว่าลูกช้างก็ไปโรงเรียนเขาไปทำอะไรกันบ้างนะคะ เราต้องรู้จักคำนำเรื่องก่อน เราถึงจะอ่านเรื่องให้มันสนุกนะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็มาชวนเด็กๆฝึกสะกดคำ ใครอ่านได้แล้วก็ถือว่าเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะคะ ได้ทบทวนไปอีกรอบหนึ่งคนที่ยังอ่านไม่ได้ ต้องพยายามนะคะ การสะกดคำหรืออ่านเป็นคำนั้น เราต้องเริ่มต้นที่ออกเสียงตัวอะไรก่อนลูกครั้งที่หนึ่งตัวพยัญชนะ ตามพยัญชนะต้น ตามด้วยสระ ถ้ามีวรรณยุกต์ก็ผันวรรณยุกต์ ถ้ามีตัวสะกดใส่ตัวสะกดแล้วก็ผันวรรณยุกต์นะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ชวนลูกฝึกสะกดคำหน่วยที่ 6 มีหลายคำนะลูก มีหลายคำเอาเริ่มคำแรกเลยคำที่หนึ่งคำว่าทำ ทำก็ออกเสียงตัวพยัญชนะต้นทออำทำ ทำงานนะคะ ฉันทำงานแม่ทำงานทออำทำอ่านว่าทำนะคะคำที่สองละ ออกเสียงเลยค่ะพยัญชนะต้นลออะละสองคำที่ผ่านไปก็คืออยู่ในแม่กอกา จะไม่มีตัวสะกดนะคะคำที่สามกีคำนี้เริ่มมีวรรณยุกต์กออีกีไม้เอกกี่นักเรียนมาโรงเรียนกี่คนอยู่บ้านกี่คน ต่อไปค่ะใช้ชอไอชัยไม่โทใช้ของใช้ของเล่นของใช้แม่ใช้ไปทำงานต่อไปซ้ำซ้ำออกเสียงตัวซอนะลูกไม่ใช่สอซออำซ้ำไม้โทซ้ำทำซ้ำๆก็คือทำหลายครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อตอนเช้าฉันเรียน วิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะต่อไป ทุก ทุก ทออุกอทุก นะคะทุกวันรถบรรทุก แต่ถ้าความทุกข์ต้องมีตัวขอการันด้วยนะคะทุก ทออุกอทุก ต่อไปนะคะเป็นชื่อผลไม้ กล้วย กล้วยคำนี้มีพยัญชนะต้นสองตัวเราเรียกว่าควบกล้ำกอควบกับลอกอลออัว ยอกรวยไม่โทกล้วย กอลออัวยอกรวยไม่โทกล้วยคำนี้ผสมด้วยสระอัว คำที่ผสมด้วยสระอัวเมื่อมีตัวสะกดนะคะไม่ว่าตัวอะไรที่เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังสระอัวต้อง ลดรูปแม่นอากาศออกนะคะไม่ต้องใส่ ต่อไป เชือกรู้จักไหมลูกเชือกไว้ผูกสิ่งของนะคะ ชอ เอือเอือมีเอมีอือมีอ สามอย่างนี้คือสระเอือชอเอือกอเชือกนะคะตัวกอเป็นตัวสะกด ต่อไป จบ เราเรียน ภาษาไทยจบแล้วนะคะใกล้จะจบแล้ววันนี้หน่วยสุดท้ายแล้วลูกของภาคเรียนที่หนึ่งจอโอบอจบสระโอ ไม่ต้องใส่นะคะลดรูปไปเพราะมีตัวบอเพราะมีตัวสะกดคำนี้มีตัวบอเป็นตัวสะกดลดรูปไม่ต้องใส่ จอโอบอจบ ต่อไปค่ะ จูงสะกดยังไงลูกจูงออกเสียงพยัญชนะต้นจอ อูงอจูงฉันจูงมือแม่ฉันจูงมือยาย ของ ขอ อ งอ ของ ต่อไป ท้ายอยู่หลังเพื่อนไม่ดีนะคะท้าย ทอ อายอท้ายไม่โท ท้าย ทอ อายอ ท้ายไม่โท ท้าย ต่อไปอยากเก่งต้องทำแบบนี้ค่ะฝึก อยากเก่งต้องฝึกฝอ อึกอ ฝึก ต้องฝึกซ้ำหลายๆครั้งนะคะฝึกบ่อยๆกิน กอ อีนอกิน ต่อไปค่ะ จับ จับ จอ อะ บอ จับสระอะเมื่อมีตัวสะกดคำที่ผสมด้วยสระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะก็คือตัวนี้เป็นตัวสะกดสระอะต้องเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเราเรียกว่าสระเปลี่ยนรูปนะคะ ต่อไปคอย คอ อยอคอยนะคะครูกำลังคอยนักเรียนมารับใบงานอยู่ ช้าง ช้างชอ อางอช้างไม่โทช้าง แถว แถว ถอ แอ วอแถว นะคะเข้าแถวความเป็นระเบียบต้องเข้าแถวนะคะ ครั้ง คอ รอคำนี้ควบกล้ำคอ รอ อะ งอครั้งไม่โทครั้ง คำนี้เราเรียกว่าคำหอนำนะคะ หออยู่หน้านะคะหอนำรอมีพยัญชนะต้นสองตัวก็คือหอกับรอหอ อ่านว่าหลายลูกหลายหอ รอ อายอหลาย นั่นคือคำหนึ่งพยางค์ต่อไปจะเป็นคำสองพยางค์ก็คือออกเสียงสองครั้งวิธีการอ่าน อ่านสะกดพยางค์ข้างหน้าก่อนและค่อยพยางค์ที่สองนะคะอ่านว่าวันนี้ วันนี้ครูนัดรับใบงานบางคนไม่มารับนะคะ วอ อะนอวัน พยางค์แรกเสร็จแล้วนะคะพยางค์ที่สองนอ อีนีไม่โทนี้วันนี้ ต่อไปค่ะ ครูใหญ่นะคะครูใหญ่ถ้าโรงเรียนเราก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองนะคะทำหน้าที่บริหารให้ความสะดวกจัดหาความสะดวกจัดหา อะไรอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนให้เพียงพออำนวยความสะดวกนะคะผู้บริหารส่วนมากจะ สอนน้อยกว่าคุณครูปกตินะคะจะทำงานบริหารจะมากกว่านะคะครูใหญ่ก็คือทำหน้าที่อำนวยความสะดวกคอรออูครู ควบกล้ำนะคะคอกับรอคอรออูครู ใหญ่หอยอ ไอใหญ่ไม่เอกใหญ่นี่หอนำยอนะคะครูใหญ่ ต่อไป หมู่บ้าน หลายๆครอบครัวมันอยู่ใกล้ๆกันเราเรียกเป็นหมู่บ้าน หอ มอหอนำมอนะคะอู หมูไม้เอกหมู่ต่อไปพยางค์ที่สอง บอ อานอ บานไม่โทบ้านอ่านว่าหมู่บ้าน ต่อไปค่ะมาถึงรูปทรง วงกลมนะคะวงกลมก็คือ มีจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งแล้วก็ลากโค้งไปนะคะปลายสุดมาพบกับจุดเริ่มต้นจุดแรกนะคะเป็นวงกลม วงวอโองอวงคำนี้สระโอลดรูปเพราะมีตัวงอเป็นตัวสะกด พยางค์ที่สองกลมกอลอโอมอกลมสระโอเหมือนกันลดรูปคำนี้ควบกล้ำผสมด้วยสระโอมีมอสะกดนะคะอ่านว่าวงกลม ต่อไปค่ะ ควานช้าง ก็คือคำว่าควาน คนที่ทำหน้าที่เลี้ยงช้างเราเรียกควานช้างนะคะควานคอ วอ อายอควานตัวยอผู้หญิง อ่านออกเสียงเหมือนตัวนอสะกดนะคะควบกล้ำคอควบกับวอช้างชอ อางอช้างไม่โทช้าง ควานช้างก็คือคนที่ทำหน้าที่เลี้ยงช้าง ต่อไปค่ะคำนี้ใครๆก็อยากได้ กำลังใจเมื่อเราทำอะไรถูกต้องทำอะไร ดีนะคะส่วนมากนักเรียนจะได้รับกำลังใจเป็นคำชมเป็นของขวัญนะคะเป็นการแสดงกริยาเช่นท่านนี่เยี่ยมแบบนี้ก็คือกำลังใจนะคะ กออำกำ สามพยางค์นะคะคำนี้สามพยางค์ลออะงอลังกำลังใจจอไอใจ กำลังใจนักเรียนตอนนี้เรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ได้รับกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่นคือคำที่นักเรียนต้องอ่านให้ออกนะคะในเรื่องของไปโรงเรียนนะคะเอาตัวอีกทีนึงค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูกกำลังใจ ต่อไป ควานช้าง วงกลม หมู่บ้าน ครูใหญ่ วันนี้ หลาย หลายหมายถึงมากมาย หลากหลายเยอะแยะนะคะ ครั้ง แถว ช้าง คอย จับ กิน ฝึก ท้าย ของ จูง จบ เชือก กล้วย ทุก เมื่อ ซ้ำ ใช้ อะไรคะ กี่ ละ คำนี้อ่านออกไหมลูก อ่านว่าอะไร ทำ นะคะ นี่คือคำทั้งหมดในบทนี้นะคะ วันนี้คุณครูคงจะฝากให้ลูกได้ไปสะกดฝึกสะกดคำกันนะคะ วิธีการสะกดคำก็คือทำยังไงลูก ออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วก็ตามด้วยสระ ถ้าคำไหนไม่มีตัวสะกดมีวรรณยุกต์ก็ผันวรรณยุกต์เลย แต่ถ้าคำไหนมีตัวสะกด นักเรียนก็ต้องออกเสียงตัวสะกด แล้วจึงจะผันวรรณยุกต์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกับคุณครูได้สองช่องทางนะคะ ก็คือคนที่พร้อมที่จะเรียนออนไลน์ ก็มาเจอกันทางช่องออนไลน์นะคะ ใครที่ไม่มีเวลานะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูนุสราค่อยส่งคลิปให้นักเรียนอีกสำหรับพรุ่งนี้นะคะ วันพุธ ก็ให้นักเรียนได้เตรียมสมุด ได้เตรียมแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีฝึกทักษะภาษานะคะ กับดินสอเราจะมาฝึกการตอบคำถามกันนะลูกสำหรับวันนี้คุณครูจิราพรต้องลาลูกๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ